สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักวันนี้ก็จะมาทำหมูตุ๋นนะคะหมูต้มก็ได้ค่ะเป็นน้ำแกงไงคะทำเป็นน้ำแกงแล้วก็ทำแบบชาวจีนจีนแคะนะคะส่วนมากก็จะเป็นตรุษจีนหรือว่าเป็นวันสำคัญสำคัญวันเกิดอะไรงานเลี้ยงอันนี้ก็จะทำไว้เยอะๆเลยนะคะแต่วันนี้ก็อยากทานค่ะนานแล้วไม่ได้ทาน ก็เลยไปหาซื้อหมูหมูนี้ก็ต้องเอาเป็นที่เป็น เนื้อสันที่เป็นเส้นๆที่เป็นเอ็นมีเอ็นหน่อยนะคะจะได้อร่อยนะคะแต่ที่เขาทำกันเขาจะใส่เนื้อค่ะเนื้อวัวแต่ว่าแอดมินก็ไม่ไม่ไม่ทานเนื้อนะคะก็ทานหมูก็เลยหาหมูที่เป็นแบบนี้มานะคะแล้วก็ถ้าเป็นน้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำพริกนะคะ ก็จะใส่ อันนี้ค่ะส้มเนี่ยค่ะเป็นของคนจีนนะคะ อ่า แล้วก็ใส่กระเทียมพริกแล้วก็อันนี้ถ้าชอบก็ใส่ก็ได้แล้วผักชีถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะแล้วก็มีน้ำปลาใส่น้ำปลาเอง มะนาวก็ต้องเป็นของคนจีนนะคะเป็นส้มลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ ก็จะมีกระเทียมเจียวทำเสร็จแล้วค่ะกระเทียมเจียวนะคะเอามาแบบปั่นแบบไม่ต้องให้แบบแบนๆแบบปั่นเป็นก้อนเล็กๆเล็กๆอย่างนี้นะคะ หรือจะสับก็ได้ค่ะแล้วก็อันนี้ก็ต้นหอมผักชีอันนี้สำหรับคนไทยชอบนะคะเอาไว้ใส่ทีหลังที่จะทำเป็นซุปนี่คะก็ต้องใส่เอาหมูนะคะไปหมักไปหมักกับมันแป้งมันนะคะหมักกับแป้งมันแล้วก็เอาแป้งมันทำน้ำด้วยนะคะเดี๋ยวจะทำทานกันนึกอยากทาน ก็จะมีผงผงฟูนะคะต้องใส่ผงฟูหน่อยก็จะมีพริกไทยด้วยนะคะพริกไทยนี้ใส่ทีหลัง เนี่ยค่ะ ผงฟูสำหรับให้แป้ง ให้ให้ให้เนื้อมันนุ่มเนี่ยค่ะผงฟูยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะนี่นะคะ ก็ลองมาทำดูกันนะคะเอาละค่ะตอนนี้ก็หั่นหมูเป็นชิ้นพอคำนะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะมาหมักน้ำปลาซีอิ๊วอะไรไว้ก่อนแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ค่อยเอามาหมักแป้งอีกทีนะคะใส่น้ำปลาไปเลยแล้วก็กะกะเอาอย่างนี้แหละค่ะ กะเอาอย่างนี้นะคะใส่ให้ครบทุกอย่างเลยก็ได้ค่ะอันนี้ก็เป็น อาม่าอากงสอนให้ทำก็นานแล้วไม่ได้ทำ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วก็ใส่ซอสซอสเจค่ะไม่ไม่ใช่หอยนะคะเป็นซอสเจนะ นี่ค่ะแล้วก็กะกะลงไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ ขยำขยำให้เข้ากันนะคะเราจะหมักแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นให้ ให้เนื้อหมูมันนุ่มก่อนนะคะแล้วก็จะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะก็ตอนนี้ว่างๆก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนก็ได้เช็ดให้แห้งหน่อยค่ะขวานขวาน นะคะข้างในจะเป็นสีเหลืองๆเป็นส้มผลเล็กแต่หอมมากเวลาเอามาทำน้ำจิ้มซุปหมูเนี่ยนะคะจะอร่อยมากเลย เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ ตอนนี้เราเอาหมูไปแช่ตู้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ ก็จะเอาพริกใส่ลงไปเราจะปั่นเอานะคะ เพื่อความรวดเร็ว ใส่ลงไปเลย คนหิวก็หิวแล้วค่ะ เพื่อความรวดเร็ว คนหิวก็อยากทานกันแล้ว เราจะใส่เกลือลงไปนะคะ ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ ช้อนชา นี่ก็น้ำส้มที่เราบีบคั้นแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยนะคะ แล้วก็จะไม่ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บแทนเอา จริงๆน้ำส้มนั้นก็มีรสหวานแล้วนะคะ แต่เราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหน่อยนึง ตัดรสเผ็ดนะคะ ใส่แค่นี้ก็พอค่ะ ตอนนี้ก็จะปั่นเลยค่ะ เราไม่ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ ให้แบบให้มันมีเห็นเม็ดๆหน่อยนะ โอเคค่ะ หอมมากค่ะ มีกลิ่นหอมของส้มนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บเข้าตู้เย็นก่อน เอาหมูออกมาแล้ว ตอนนี้เราจะเทแป้งลงไปเลยค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันนะคะ เพื่อจะได้ให้หมูเหนียวนุ่มนะคะ เอาแช่ตู้เย็นแล้วเขาจะกระด้างแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเติมน้ำลงไปนะคะ อันนี้จะเอาน้ำก่อนนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ เพื่อไม่ให้หมูติดกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาลงไปในหม้อน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ผงนี้นะคะ ใส่ลงไปในน้ำเดือดนะคะ เพราะไม่ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ประมาณช้อน ช้อนโต๊ะอ่อนๆเงี้ยค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาหมูลงไปเลยนะคะ น้ำเดือดแล้ว ทำอย่างเงี้ยค่ะ เกลี่ยๆไม่ให้มันติดกัน เพราะว่าเราหมักหมักแป้งไว้เดี๋ยวก็จะได้หมูหมูตุ๋นหรือว่าหมูต้มที่อร่อยนะคะ อันนี้เป็นอาหารของชาวจีนนะคะ จีนแคะค่ะ พ่อแม่สามี <laughs> เราเป็นจีนเตี้ย <laughs> เดี๋ยวคนก่อนนะคะ ยังไม่สุกแล้วก็หอมแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยน่ารับประทานเห็นไหมคะ แล้วก็จะใส่ผงนี้ลงไปเลย เพื่อให้รสชาติอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ เติมลงไปอีกนะคะ เติมใส่ลงไปหมดเลยให้แน่นๆเลย ขอน้ำอีก ต้องคอยคนค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวข้างล่างไหม้ หอมมาก รอเขาเดือดแป๊บนึง แต่ปล่อยทิ้งไม่ได้นะ ต้องคอยดูเดี๋ยว เดี๋ยวน้ำกระชอกขึ้นมาค่ะ มาแป๊บเดียวนะคะ ได้ทานแล้ว เดือดแล้วเนี่ย เดือดนิดหน่อย เดือดมานิดหน่อย ตอนมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆก็เรายังทำไม่เป็นแล้วก็มองมองเขาเป็นลูกมือเขาก่อน พอนานๆเข้าก็เขาก็มีทุกปีใช่ไหมคะ เทศกาล แล้วก็จำ ถ้าตอนมาอยู่ใหม่ๆเขาจะทำเป็นเนื้อค่ะ เนื้อวัว ภาษาจีนเขาเรียกอิวบะทัง แต่ว่าเราทานไม่ได้ แพ้เนื้อวัว พอตอนหลังมาเขาจะมาเปลี่ยนเป็นเนื้อ เนื้อแพะ เนื้อแพะพอนานๆเข้าก็ทานไม่ได้อีก เขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเนื้อหมู <laughs> ตามใจลูกสะใภ้ อยู่เนี่ยอาม่าอากงก็ อ่าไปสวรรค์กันหมดแล้วค่ะ เหลือไว้แต่สูตรอาหารของชาวจีน ยังมีตั้งหลายอย่างค่ะ ยัง ยังไม่ได้มาทำให้เพื่อนๆ ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยแล้วก็ปรุงรสเอานะคะ เอารสไหนชอบแบบไหนก็ตามใจชอบเลยนะคะ อร่อย เตรียมถ้วยเลย เมื่อกี้น้ำจิ้มเอาแช่ตู้เย็นไว้ ตอนนี้เอาออกมาแล้วนะคะ เอามาใส่ถ้วยไว้นะคะ น้ำจิ้มรสชาติพอดีเลยค่ะ จะหอมของส้ม ได้แล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วแล้วก็ปิดไฟเลย หอมมาก ต้องคอยคนไม่งั้นจะติดหม้อค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ถ้าจะให้รสชาติกลิ่นหอมต้องเอา เอ่อพริกไทยเม็ดนะคะ ทุบทุบทักประมาณสัก หกเจ็ดเม็ดนะคะ ทุบใส่น้ำน้ำแกงต้มไปก่อน แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ กระเทียมเจียวค่ะ ใส่ลงไปเลย ชอบเท่าไหร่ก็ใส่เลย แอดมินชอบ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำจิ้ม ชอบรสเผ็ดก็ใส่เยอะๆนะคะ ได้แล้วค่ะ เมนู หมูตุ๋นแบบชาวจีนแคะนะคะ เพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินดาว Story Channel ได้ทำคลิปต่อๆไปช่วยกันดันๆ แล้วก็แอดมินก็จะไปช่วยเพื่อนๆ Subscribe ด้วยนะคะ เราก็ไม่ทิ้งกันและช่วยๆกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มาทานกันเถอะค่ะ